ครับหาจังหวะออกแข้งขวาเพชรแสนแสบเตะซ้ายคืน แข้งซ้ายไปเข้าวงในแล้วยังไงเด้งซ้ายเด้งซ้ายเจอเด้งขวาครับ บรรยากาศแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนจับตามองครับยอดกับเพชรแสนแสบ ฝ่ายน้ำเงินคือยอดครับฝ่ายแดงก็เพชรแสนแสบ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับทำคลิปกันต่อๆไปครับถ้าใครชอบมวยเราคือเพื่อนกันครับคือพี่คือน้องกันนะครับ เพิ่งยกที่สองเองนะครับตอนนี้เรทราคาก็ ร้องสี่รองครับรองยอดนะครับเพราะว่ายอดเนี่ยเหมือนจะโดนเตะขาแล้วดูดูไม่ค่อยดีดูมีอาการ แต่ดูตรงนี้อาวุธผมว่ายังสู้ได้อยู่ครับแต่ว่าอาจจะอย่างที่บอกครับมีอาการเจ็บขานะครับ ร้องสี่รองครับ นี่ครับอาวุธฝีมือไม่น่าแพ้แต่ลูกแผลเจ็บนี่แหละครับจะเป็นยังไงครับ เขาเอิญว่าใกล้มีแผล นี่เตะขาแล้วอุ้มล่างแล้วก็ป้องกันตัวไว้ครับ นี่ ไอเฮเหมือนกันครับหมดยกครับ ราคาก็ยังอยู่แดงนะครับตอนนี้เป็นยกที่สามครับ ร้องสามรองเห็นจะได้ครับ นี่ฮะ อาวุธหนักครับ ฝ่ายแดงเพชรแสนแสบครับฝ่ายน้ำเงินก็เจ้ายอดครับ ตีแข้งซ้ายแข้งซ้ายเจอดักสวนเล็กๆน้อยๆครับ เพชรแสนแสบใช้ลูกขู่นะครับค่อยๆเดินค่อยๆเตะค่อยๆออกอาวุธครับอ่านี่ยอดป้องกันตัวไว้ นี่ครับแข้งขวาของยอดเพชรแสนแสบเอาไงเพชรแสนแสบยังนิ่งอยู่ครับ ไม่ได้เรียบร้อนอะไรครับนี่ครับ เพราะว่าได้แผลเจ็บขาอยู่ยอดจิ้มขวาไปมวยคู่นี้ชิงแชมป์นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเกมเนี่ยมีผลทุกยกครับ เมื่อกี้ได้คุยกับน้องกันบอกว่าอยากจะเอาเข็มขัดกลับค่ายทั้งสองคนครับ โอ้ยทีบอกไป ยอดยังเดินเข้ามาด้วยสายตาที่มุ่งมั่น คนละแข้งครับนี่ฮะ เตะแล้วป้องกันตัวแล้วก็อุ้มทิ้งลงไปครับ ทีมงานพอใจแล้วครับ เอ้ยเดินมาเตะไปโอ้ยอดได้คืนครับ ราคาเป็นยังไงเอ่ยครับ โอ้โห บนล็อกก็ยังยังไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ โอ้โหออกอาวุธเนียนพอสมควรครับต้องต่อยแบบนี้ครับยอดครับ เพชรแสนแสบก็ใช้แผนเดิมได้นะผมว่านะเดินเตะหนักๆเน้นๆยังได้อยู่โอ้ยโอ้ย นี่ครับวงในเป็นยังไงพิสูจน์กันหน่อยไล่แขน นี่ครับคนละดอกคนละทีเตะแล้วคาครับยอดครับ นี่โอ้โหเตะแล้วถอดถอย เข้ามาถอดถอย นี่ครับโอ้โหนี่ครับมีงัดศอกมาปั้มกันแล้วแข็งแข็งเป็นยังไงเด้งตี เพชรแสนแสบได้ตีไหมโอ้โหยอดขึ้นก่อนเพชรแสนแสบขึ้นขึ้น กรรมการกดครับแล้วก็เอาออกมาตรงกลาง หมดยกที่สามครับโอ้โหดูเดือดเดือดราคานะดูเดือดนะ ราคายกที่สี่อยู่แดงโอ้โหแดงสามหนึ่งครับ โอ้ยมีศอกครับแดงครับ นี่นะครับอาวุธหนักๆแรงๆอยู่ที่แดงครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆเตะอยู่ที่น้ำเงินครับ เพชรแสนแสบเดินเข้าหาแล้วสาดแข้งซ้ายแล้วไปบวกศอก ยังไงเอ่ยเดินเข้ามาเด้งกระที่ ไอ้ ไอ้ไอ้ โอ้โหมาดีทั้งคู่ครับนี่ครับมีตุ๋ยท้องไปหนึ่งที่โอ้โหหมัดแลกแข้งครับ แข้งของเพชรแสนแสบนี่ดูท่าจะหนักเอาการครับ เด้งเข้าไปคนละที่ ผลักออกไปครับ ยอด ยอดถีบแล้วถอยครับหาจังหวะออกแข้งขวาเพชรแสนแสบเตะซ้ายคืน แข้งซ้ายไปเข้าวงในแล้วยังไงเด้งซ้ายเด้งซ้ายเจอเด้งขวาครับ บรรยากาศและเสียงในเวทีก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมพูดผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับมันจริงๆครับลุ้นครับ โอ้ยแข้งขวาเป็นแสนแสบ นี่ครับแข้งซ้ายเป็นแสนแสบนี่ดูจะหนักครับหนักเอาการครับ เป็นมวยชิงแชมป์นะครับเพราะว่าต้องดูการให้คะแนนอย่างละเอียดครับ โอ้แข้งซ้ายผมว่าแข้งซ้ายเพชรแสนแสบดีมากเลยยกนี้โอ้ยยอดสับศอกสวยครับ เนี่ยดูยอดเตะดูจะแบบ ให้เทียบแข้งนะแข้งของยอดกับแข้งของเพชรแสนแสบนะครับผมว่าแข้งของเพชรแสนแสบ ดูท่าจะดีนะครับ มาดูซะก่อนครับเพชรแสนแสบโอ้นี่ไงอย่างนี้ไง ความแข็งแรงอยู่ที่ใครคนนั้นก็จะคว้าไปแล้วครับสำหรับไฟต์นี้ครับ ดูกันที่ร่างกาย จิ้มไปครับโอ้ย นี่ครับแข้งซ้ายซ้ายมาซ้ายคืน โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับ โอ้ยอาศัยว่าอยู่ตัวบนนะได้เป็นคนได้เป็นคนอยู่ทางเทิง ทีบออกไป แล้วก็ ยังไงเอ่ยครับ นี่ครับคนละดอกคนละทีครับวงในครับ พยายามจะงัดศอกแล้วสาดแข้งซ้ายไปสำหรับเพชรแสนแสบ ยอดจิ้มหนึ่งสองแต่โดนเตะ เพชรแสนแสบจะทำยังไงยอดออกแข้งขวาสวยครับยืนเป็นคุมยืนเป็นเก๋าแล้วครับ นี่ครับแข้งขวาแข้งขวามีก็ซ้ายคืนเหมือนกันแล้วว่ะ นี่ครับ โอ้ยค่อยๆถีบออกไปครับ หนึ่งสอง ไอ้ครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับ หมดยกครับ รักใครชอบใครครับหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับมวยคู่นี้ ร้องสามรองแล้วครับ ร้องสามรองนะเอาแดงต่อนะครับ ร้องสามรองครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์ครับกดติดตามครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็เป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อไปครับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันถ้าใครที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันนะครับ
ทำนเรศครับ ชกกันดุเดือดมากครับผู้ชิงแชมป์ว่างรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของสนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับเดี๋ยวเราติดตามครับอีกสักครู่เดียวครับ
ชิงแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เวทีมวยราชดำเนินครับ
แชมป์จะไปอยู่ที่ศรีสะเกษหรือว่าอยู่ที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับ
ศรีสะเกษหรือว่า ทุ่งสงนครศรีธรรมราช จะไปใต้หรือไปอีสานครับ
สมกับเป็นคู่ชิงนะครับชกกันดุเดือดมากครับ
ถือว่าชิงจังหวะกันได้ดีผมว่าถือว่าเป็นมวยเอาคู่นี้เป็นมวยฝีมือที่ต่อยกันโอเค ได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้นอยู่ส่วนตัวอย่างที่บอกแหละถ้าใครอยู่ในกลุ่มผมนะใครอยู่ในกลุ่มทีเด็ด
แฟนมวยครับตอนนี้คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ
วีไอพีของช่อง Sor phattanachai นะครับก็ผมชอบยอดผมชอบยอด
กรรมการท่านแรก กรรมการสุวิทย์กาลีชิตครับ
แต่ว่าดูเงี้ยเป็นแสบบอกแข้งหนักแข้งหนัก
ให้มุมแดง สี่สิบเก้า
โอ้แดงสี่เก้าครับ
ให้น้ำเงินสี่สิบแปด
โอ้ยพี่แชมป์วิ่งแล้วพี่แชมป์วิ่งแล้ว
กรรมการท่านที่สองครับธงชัยกินตำรงวินิจกุลครับ ให้มุมแดงสี่สิบเก้า
โอ้ แดงสี่สิบเก้า
มุมน้ำเงินสี่สิบแปด แล้วก็ท่านสุดท้ายครับชัยยุทธขันนเรศครับให้มุมแดงสี่สิบเก้าและน้ำเงินสี่สิบแปดครับ
เรียบร้อยครับ
เป็นว่าเพชรแสนแสบสจโต้ปาจีนครับ
เพชรแสนแสบ สจโต้งปราจีนเพชรแสนแสบสจารุวรรณได้แชมป์ของราชดำเนินไปครับ
เอาชนะคะแนนไปแล้วก็คว้าแชมป์รุ่นร้อยยี่สิบสองปอนด์เวทีราชดำเนินไปครองครับ
ต่อยกันสนุกครับนี่ครับอย่างที่บอกครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ
โอกาสนี้ครับเรียนเชิญคุณ